ครับนี่คือสถานีพะเยานะครับ เป็นสถานีรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับ และด้านหลังผมนี้คืออาความคืบหน้าล่าสุดของการก่อสร้างนะครับ โดยคลิปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างของรถไฟทางคู่สายนี้ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากการก่อสร้างแล้วเสร็จว่าจังหวัดพะเยาเรานะครับ รวมไปถึงภาคเหนือเราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากโครงการนี้ครับ
วันนี้จะพาเพื่อนๆที่ติดตามเพจตะลุย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปติดตามความคืบหน้าโครงการคมนาคมขนาดใหญ่ของภาคเหนือที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมทั้งเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของผู้คนในภูมิภาคนี้ นั่นคือโครงการรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของครับ ซึ่งโครงการนี้ระยะทางยาวกว่า สามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร เชื่อม สี่ จังหวัด คือแพร่ ลำปาง พะเยา และเชียงราย ใช้งบประมาณการก่อสร้างกว่า แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทโดยกำหนดแล้วเสร็จและเปิดใช้งานในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี้ หรือนับถอยหลังอีกราว สาม ปีข้างหน้านี้ครับ เพื่อนๆคนพะเยาและคนภาคเหนือจะได้ใช้บริการรถไฟสายนี้แล้ว ซึ่งความพิเศษของมันคือมันจะเร็วกว่ารถไฟรางเดี่ยวครับ เพราะไม่ต้องคอยสับรางเพื่อหลีกรถไฟขบวนที่เดินทางสวนกันนั่นเองครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยงบประมาณการก่อสร้างที่สูงกว่า แต่ก็คุ้มค่าในปัจจุบันกับโลกธุรกิจและการเดินทางที่ต้องการความเร็วมากยิ่งขึ้นครับปัจจุบันโครงการมีความคืบหน้าไปกว่าร้อยละสี่สิบ ซึ่งถือว่าเร็วกว่าแผนงาน โดยผ่านขั้นตอนสำคัญหลายด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นการเจาะอุโมงค์ ซึ่งถือว่าเป็นงานที่ท้าทายที่สุดของเส้นทางนี้ สำหรับเส้นทางนี้ต้องเจาะอุโมงค์ทั้งหมด สี่ แห่งด้วยกันครับ คืออุโมงค์สอง จังหวัดแพร่ ยาว หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร อุโมงค์งาวจังหวัดลำปาง ยาว หกจุดสอง กิโลเมตร ซึ่งถือว่ายาวที่สุดในประเทศไทย อุโมงค์แม่กาจังหวัดพะเยาความยาว สองจุดเจ็ด กิโลเมตร และอุโมงค์ดอยหลวงจังหวัดเชียงราย ยาว สามจุดสี่ กิโลเมตร ซึ่งทั้งหมดมีความคืบหน้าไปมากครับ มาดูที่จังหวัดพะเยากันบ้างครับ พะเยาได้รับบทบาทสำคัญในโครงการนี้อย่างมาก เพราะเป็นที่ตั้งอุโมงค์แม่กาความยาว สองจุดเจ็ด กิโลเมตร ใช้เทคนิคก่อสร้างเน็ตเอ็มที่ทันสมัย นอกจากอุโมงค์แล้ว จังหวัดพะเยายังมีสถานีพะเยา ซึ่งเป็นสถานีหลักของจังหวัด รองรับผู้โดยสารและการขนส่งสินค้า เชื่อมต่อโดยตรงกับตัวเมืองและพื้นที่รอบกวานพะเยา รวมถึงสถานีมพะเยาที่ตั้งอยู่เขตชุมชนและพื้นที่การศึกษา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนักศึกษาเข้าถึงระบบขนส่งได้ง่ายขึ้น และยังมีจุดพักรถไฟหลายแห่งในพื้นที่ประกอบด้วย จุดจอดรถโทกวาก ดงเจน บ้านร้อง บ้านใหม่ ซึ่งจะช่วยให้การเดินรถมีประสิทธิภาพ ลดความหนาแน่น และเพิ่มความปลอดภัยของเส้นทางโดยรวมครับเมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จ พะเยาจะได้รับประโยชน์โดยตรงหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อเส้นทางจากภาคกลางไปยังชายแดนลาวจีน ผ่านเชียงของ กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในเขตเมืองพะเยาและกวานพะเยาที่จะเดินทางสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ ทั้งยังเป็นการลดต้นทุนการขนส่งสินค้า เพิ่มศักยภาพด้านโลจิสติกส์ และสร้างโอกาสการลงทุนใหม่ๆ รวมถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวพะเยา รวมไปถึงจังหวัดพื้นที่โครงการและจังหวัดใกล้เคียงภาคเหนือตอนบนด้วยระบบขนส่งที่ปลอดภัยรวดเร็วและทันสมัยครับดังนั้นโครงการรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของจึงไม่ใช่เพียงโครงสร้างพื้นฐานแต่คือเส้นเลือดใหญ่ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการพัฒนาภาคเหนือในอนาคตและสำหรับจังหวัดพะเยาทั้งสถานีพะเยาสถานีมอพะเยาจุดพักรถและอุโมงค์แม่กาจะกลายเป็นเครื่องยนต์ใหม่ที่เปลี่ยนโฉมการคมนาคมและเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าที่คนพะเยาและคนภาคเหนือทุกคนกำลังรอคอยครับซึ่งกำหนดเปิดใช้บริการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรืออีกราว สาม ปีข้างหน้านี้ครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่กำลังเร่งก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับและเป็นจุดที่ก่อนจะถึงสถานีพะเยาซึ่งด้านซ้ายมือก็จะเป็นทิวทัศน์ดอยหนอกแล้วก็กวานพะเยานะครับแล้วก็ด้านล่างของทางรถไฟทางคู่นี้นะครับจะเป็นผืนนานับพันไร่เลยนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นจุดที่เป็นแลนด์มาร์คที่สวยงามที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ
ปิดท้ายด้วยเส้นทางรถไฟทางคู่ที่คาดว่าจะสวยที่สุดในจังหวัดพะเยาและไม่แน่ครับอาจสวยที่สุดในประเทศไทยก็ได้นั่นคือจุดที่ทางรถไฟตัดกับถนนพระอุบาลีก่อนถึงสถานีพะเยาจุดนี้ถือว่าสวยงามมากๆครับถ้าเรามองด้านซ้ายจะเห็นดอยหนอกที่ฉากหน้าเป็นกวานพะเยาและถ้าหากมองด้านขวาและด้านล่างของทางรถไฟก็จะเป็นพื้นนาสีเขียวขจีสวยงามนับพันๆไร่ไม่แน่นะครับจุดนี้อาจจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งหนึ่งเมื่อโครงการแล้วเสร็จที่หลายๆคนอยากนั่งรถไฟมาชมสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็เป็นได้ครับ